สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับในช่องใน10ในห้อยเกษตร Channel นะครับ ช่องของคน รักต้นไม้นะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชมต้นบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่นะครับ มาชมนะครับต้นบอนหูช้างด่างเหลือง นะครับ ซึ่ง ผม ได้ปลูกไว้นะครับ เป็นไม้ไข่นะครับ เป็นไม้ไข่ นะครับ เป็นไม้ไข่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือ ก็คิดได้คิดคอนเทนต์ได้นะครับ อยาก บอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนที่รัก การปลูกนะครับ Alocasia นะครับบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ หรือว่าบอนหูช้างด่างขาวก็ได้นะครับ แต่ผมก็ยัง ไม่มีมาปลูกนะครับบอนหูช้างด่างขาว ราคาแรงมากครับ ราคาแรงมาก ก็เลย ลองปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองดูนะครับ นี่ครับใบสวยๆนะครับต้นนี้ นะครับ ครับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็จะมาบอกนะครับเคล็ดลับ นะครับ ในการ ไม่ให้รากน้องช้ำนะครับ ไม่ให้รากน้องช้ำ คือผมจะเอากระถาง นี้ไม่รู้ไซส์เท่าไหร่นะครับ แต่กระถางที่ปลูกน้องก็คือ กระถาง6นิ้ว นะครับ กระถาง6นิ้ว เพราะว่าผมสังเกตดูเวลาวางไว้แล้วก็ เผื่อรากน้องโผล่มาจากกระถางนะครับ ใต้กระถาง แล้วก็ วางไว้ที่ปูนเลยครับ รากเขาจะเสียครับ รากจะมีลักษณะที่เป็น ปลายมันจะเน่าครับ เพื่อนๆครับ ผมก็เลยได้ไปดูช่อง YouTube นะครับ พี่คนหนึ่งคือ เขาก็นำทรายนะครับ มาวางไว้ในบ่อรอบๆบ่อปูนนะครับ แล้วก็เขาปลูกในเข่งนะครับ ก็เขาเลยบอกว่า ช่วยในการ ทรายนะครับ ช่วยในการระบายน้ำนะครับ แล้วก็เก็บความชื้นไว้ได้ดีนะครับ ผมก็เลยนำมา ประยุกต์ก็คือเอามาใส่ กระถาง แล้วก็นำกระถาง6นิ้วนะครับ มาใส่ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้รากนะครับ เน่าหรือปลายรากเสีย นะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผล ก็คือ ถึงเวลาย้ายกระถางนะครับเราก็ สามารถ ยกออกมาได้เลย นะครับยกมาได้เลย เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับเพราะว่าไอ้นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เพิ่งเปลี่ยนกลัวรากเขาเสียนะครับ เนี่ยถ้ารากเขาออกมานะครับ เนี่ยถ้ามีรากออกมานะครับมันก็จะไม่เสีย นะครับก็จะชอนไชลงไปในทรายเราครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มีรากออกมานะครับ ข้างล่าง ผมจะไม่ยกบ่อยนะครับ อันนี้ยกให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเฉยๆเพราะว่า ถ้ามีรากติดมาแล้วนะครับ กลัวรากเขาขาด นะครับเดี๋ยวมาชมต้นนี้ดู นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ รากจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะชอนไชลงไปในทรายเลยนะครับ นี่ครับทราย นะครับยกให้เพื่อนๆพี่ๆดู ได้ชมกัน รากเขาจะออกมาจากใต้กระถาง แล้วก็ชอนไชลงไปในทรายนะครับรากจะไม่เสีย นะครับ นี่ก็ ลายแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับช้าง แต่ผมว่าสวยดีครับลายแบบนี้ ดูใกล้ๆครับ เลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้ผมเลี้ยง ไม่แดดร้อยนะครับไม่แดดร้อยเพราะว่ายังเล็กอยู่ ผมจะวางลงเหมือนเดิมนะครับ กลัวรากเสียครับ อันนี้ยกให้เพื่อนๆพี่ๆดู โอ เค แดดก็เริ่มออกนะครับแต่เช้า สามารถ นำ ไปใช้ได้นะครับสูตรนี้ฝนตกมาก็ น้ำไม่ขังนะครับฝนตกมาน้ำก็ไม่ขัง นะครับ แล้วก็ไม้ก็ สมบูรณ์ด้วยนะครับใบใหม่แตกออกมา ใบใหม่แตกมา อีกอย่างก็เป็นกับดินที่เราปลูกด้วยนะครับ ครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ